สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ยูซุปก็อยู่ย่านรามคำแหง หกสิบเอ็ด นะครับผมตอนนี้ที่ยูซุปยืนอยู่ประมาณหกโมงแล้วนะครับผมใกล้จะเวลาละศีลอดแล้วเรื่องของเรื่องคือมีอยู่ว่าเห็นคนเดินเยอะเลยตรงนี้เขามีตลาดที่ขายช่วงรอมฎอนด้วยแต่ว่า รอมฎอนเนี่ยจะเยอะพิเศษกว่าวันธรรมดาเพราะวันธรรมดาที่นี่เขาก็ขายเหมือนกันนะฮะตรงเนี้ยที่ยูซุปยืนอยู่คือเข้ามาในซอย หกสิบเอ็ด เลยจะเป็นโซนอ่าเหมือนเป็นศูนย์อาหารนะครับผมเดี๋ยวให้ดูโดยรวมแล้วกันโดยรวมเนี่ยก็จะมีร้านอ่าเป็นร้านโรตีนะครับผมร้านอาหารตามสั่งแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านชานั่งชิลก็มีมีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะฮะแต่ในณจุดๆนี้ก็คือทุกคนถือศีลอดกันอยู่ก็มีหลายๆคนนะฮะผมที่มานั่งรอเวลาละศีลอดนะฮะป่ะเดี๋ยวเราเดินทัวร์กันเลยดีกว่า นี่นะครับผมก็ ตรงเนี้ยทุกคนอาจจะดูเห็นแบบว่าคนจะโล่งๆหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวถ้าหากว่าไปเจอช่วงหน้าซอยนี่ยูซุปบอกเลยว่าอือหือของจริงนะครับผม เพราะ ตรงช่วงริมถนนเนี่ยครับก็จะมีของกินฮาลาลขายเยอะมากอาทิเช่นอ่าตัวข้าวแกง ลูกชิ้น เครื่องดื่มและอีกหลากหลายเลยเดี๋ยวไปให้ทุกคนดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าเพราะว่าคนแน่นจริงวันนี้เทปนี้ เทปเดียวเลยที่ยูซุปต้องขอมาอัพทุกคนที่ว่าจะพาทุกคนดูอาหารกันได้แบบไม่ค่อยชัดแต่แน่นอนครับยูซุปสามารถพาทุกคนมาแนะนำได้ว่าตรงไหนมีร้านฮาลาลนะครับผม นี่มาเดี๋ยวตามมาเลยดีกว่าโอเคนะครับผมนี่ก็คือในส่วนของอ่าต้นซอยรามคำแหงหกสิบเอ็ดนะครับผมนี่ฝั่งซ้ายมือทุกคนดูสิคนแน่นเลยเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันว่ามีอะไรบ้างอันนี้จะไม่เห็นยูซุปแล้วนะเดี๋ยวยูซุปจะให้ทีมงานเนี่ย close up เมนูอาหารอย่างเดียวเลยอย่างแรกเลยที่เราเจอนี่คือร้านข้าวแกงนะครับผมคือด้วยการที่เขาใช้ไฟสีนี้ส่องตัวแกงกับข้าวเขานี่ทำให้สีสันนี่น่าทานมากนะครับผมไหนดูเมนูนี่โดยรวมน่าทานมากนะครับผมเมนูข้าวแกงเขา โอ้ อันนี้ชื่อร้านว่ายูซุปเนื้อทอดแดดเดียวนะครับผมอ่าแล้วก็ถัดมาฮะถัดมาก็จะมีในส่วนของอ่าน้ำปั่นนะน้ำปั่นที่นี่ก็คือจะปั่นตลอดเวลานะครับผมได้ยินเสียงก็คือหิวตามนะครับผม ซุปเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยข้าวหมกเขาในสีทองอารามสีสันสวยมากนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของข้าวเนื้อแดงด้วยแล้วก็ไก่ทอดหาดใหญ่ก็ขายนะที่นี่นี่ให้ดูตัวเมนูก่อนน่าทานมากนะ ดูอันนี้คือกลิ่นข้าวหมกเขาหอมมากทุกคน โอ้โห มาแล้วก็คือโป๊ะนะผมจะเป็นร้านคือโป๊ะนะแต่ว่าเราเข้าไปถ่ายไม่ได้โดยรวมแล้วกันทุกคน อันนี้คือคนยืนต่อคิวตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะฮะจนตอนเนี้ยหกโมงแล้วว่า โอ้ไม่ ไม่แปลกใจเลยที่ว่าทำไม ของกินย่านนี้ถึงมีลูกค้ากลุ่มมุสลิมเยอะนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านแปรดีนะครับผม อันนี้เป็นร้านข้าวแกงเหมือนกันครับทุกคนนี่เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทสี่สิบบาทนะครับผมข้างๆนี้ก็เหมือนกันอันนี้จะเป็นในส่วนของอ่า ร้านขนมหวานนะครับผมแล้วก็ตัวร้านสารพัดลูกชิ้น มีเป็นเมนูลูกชิ้นแล้วก็เมนูอ่าไก่ทอดหน้าโรงเรียนนะทุกคนนี่ให้ดูก่อน พอไส้กรอกเนี่ยไม่ควรพลาดอย่างแรงเลยครับทุกคนนี่ดูก่อนนี่ ถ้ากัดไปคำหนึ่งเนี่ยรับรองว่ากรอบจุใจแน่นอนนะครับผมอ่านี่มาเรามาต่อกันเลยดีกว่าทุกคน อ๋อขนมหวานเขาเยอะนะเนี่ยดูสิ โอ้ชื่อร้านว่าขนมขนมหวานฮาลาลนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของผัดหมี่ด้วยเริ่มต้นยี่สิบบาทเห็นเขียนอยู่นะครับผมนี่อาผัดเส้นผัดเส้นมาอัพทีนะ นี่อันนี้คือน่าทานมากทุกคนมีทั้งอ่าข้าวเหนียวปิ้งใส่กุ้งนะครับผมข้าวต้มจิ้มนะฮะและอีกหลากหลายเลยให้ทุกคนดูหน้าตาก่อนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนขนมเหมือนกันนะครับ คือยูซุปไม่รู้จักชื่อเดี๋ยวให้ทุกคนดูโดยรวมแล้วกันว่าอันนี้เป็นเมนูอะไรอ่า เอ๊ะนึกชื่อไม่ออกนะครับผมแล้วก็ นี่นะฮะข้างๆก็จะเป็นร้านข้าวแกงเหมือนกันอันนี้คือคนขายเยอะคนขายนี่เขาจัดเต็มทุกเมนูเลยแล้วคนต่อคิวซื้อนี่ก็เยอะเช่นกันนะ มาเดี๋ยวเรามุดต่อ ตัวนี้ก็จะเป็นของร้านลูกชิ้นนะผมก็จะยืนย่างกันตรงนี้ไปเลยนะฮะให้กลิ่นเนี่ยมันยั่วยวนคนที่แบบเดินผ่านไปผ่านมารับรองว่าเตะจมูกอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็อันนี้คือในส่วนของตัวลูกชิ้นนะข้างๆข้างๆที่บังออฟข้างๆ ก็จะเป็นข้าวแกงเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้าวแกงหน่อย ยอมรับเลยว่าที่เนี่ยนะครับเมนูข้าวแกงเขาเยอะมากอ่าแล้วก็ข้างๆนี่เดี๋ยวจะให้ภาพรันยาวๆเลยตอนนี้เนื่องด้วยอ่าคนเยอะนะครับผมก็จะมีในส่วนของข้าวกล่องนะฮะ แล้วก็มีร้านเครื่องดื่มมาแล้วก็ในส่วนของของหวานก็มีเหมือนกันถุงละสิบบาทนะครับผมนี่เดี๋ยวกล้องค่อยๆแพนมานะฮะเป็นอ่าตัวรถช่องนะครับนั่นเอง นี่นะครับผม
ไหนว่าลอดช่อง
เอ้ยไม่ใช่รถช่องดิยูซุปเอ้ยนี่รถช่อง <laughs> อันนี้เถียงกับเพื่อนแล้วเราก็มีสาคูนี่ไงรถช่อง แล้วสาคู อะไรนะ
สลิม
สลิม โตเกียวบังมะเจ้าเก่านะผม ยี่สิบบาท อ่ะอันนี้ไม่เคยเห็นในกรุงเทพนะผมหรือว่ามีหรือยูซุปไม่รู้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสีสันเขาน่าทานมากใครอยากดูภาพเพิ่มเติมรอในเพจมากันนะผม นี่แล้วเขาก็จะมีในส่วนของหลายรสชาติเลยนะครับผมมีทั้งไส้มะพร้าวไส้สังขยาไส้ถั่วนะครับผมอยากทานไส้อะไรมาบอกทางร้านได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยตัวไก่ ตัวอ่า ปลาดุกนะครับผม ปลาดุกที่นี่ก็น่าทานเหมือนกันนะฮะนี่ ลองนึกสภาพนะทุกคนถ้าได้น้ำจิ้มแจ่วนะทานคู่กับปลาดุกนี่คือเข้ากันสุดๆนะครับผม
ไก่อบโอ่งค่ะ อะไรนะ ไก่อบไก่อบโอ่ง
และไหนไหนเมนูไก่ มีเมนูไหม หมดไปแล้ว อ่ะเมนูไก่หมดแล้วนะ <laughs> วันนี้เอาปลาดุกมาแทนนะเอาไม่เป็นไรวันหลังมาอาจจะเจอเป็นเมนูไก่นะฝากร้านนี้ด้วยนะครับผมและข้างๆนะอันนี้ก็คือใกล้หมดแล้วทุกคน นี่ สุดับเวเบอร์เกอร์นะครับผมนี่
พูดใหม่ดิ
สุดับ เวเบอร์เกอร์ น่าจะพูดถูกอินชาอัลลอฮ์ <laughs> ก็จะเป็นเมนูเบอร์เกอร์นะครับผมและข้างๆนี่ก็จะเป็นอ่าลูกชิ้นเหมือนกัน โอเคอันนี้คือในส่วนของไส้กรอกนะครับผมและข้างๆเป็นร้านสุดท้ายสุดท้ายหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์ จะเป็นในส่วนของร้านยำนะครับผมแล้วก็ จะมีตัวไก่ทอดถาดใหญ่ด้วยนะฮะป่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อดีกว่าว่ามีอีกไหม อ๋อด้านในนี้นะฮะ อ่ะนี่อันนี้ก็จะ อันนี้นะครับผมทุกคน ก็จะมีในส่วนของอ่าตัวร้านอาหารฮาลาลอีกมากมายเลยนะก็เอาไว้เพียงเท่านี้ใครที่อยากดูอะไรเพิ่มเติมมาเดินกันดีกว่าที่รามคำแหงหกสิบเอ็ดรับรองว่าคุณมาที่เนี่ยหรือใครอยู่ใกล้แถวเนี่ยไม่ผิดหวังได้ของกินติดไม้ติดมือไปอย่างแน่นอนนะทุกท่านก็ครั้งนี้ยูซุปขอมาเอาทุกคนด้วยเนื่องจากคนเยอะนะฮะใกล้เวลาละศีลอดแล้วก็อาจจะไม่สามารถ close up ได้ทุกร้านภาพอาจจะดูมึนๆขออภัยคนดูด้วยนะครับ ครั้งหน้ายูซุปจะไปที่ไหนกันต่อรอติดตามชมในเพจ makan นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคนดูฮะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ